เย้มาแล้วนะครับตามที่สัญญากันไว้เลยนะวันนี้มีแขกรับเชิญมาอยู่กับเราขอเสียงต้อนรับน้องวินเมธาวินหน่อยแล้ว
เออ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ตอนนี้ก็เชื่อว่าแฟนคลับสวัสดีครับจนเชื่อว่าแฟนคลับน่าจะเข้ามาดูกันเยอะแยะมากมายเลยนะครับยังไงก็เข้ามาดูกันเยอะๆแล้วก็กดแชร์ไลฟ์ของเราด้วยนะครับให้น้องวินทักทายชาว MellowPOP สักหน่อยแล้วกันครับ
สวัสดีชาว MellowPOP นะครับผมวินเมธวินนะครับ
โอเค ก่อนที่เราจะมาคุยเรื่องเพลงกันนะครับ ล่าสุดนะครับซีรีส์ เอฟ โฟร์ นะครับ ก็ได้รับรางวัลมา สอง รางวัลด้วยนะครับ จากงาน Asian Academy Creative Awards สองพันยี่สิบสอง เลยนะครับ รู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็ดีใจมากๆครับแล้วก็ดีใจแทนพี่ๆทีมเบื้องหลังทุกคนด้วยเพราะว่าทุกคนแบบตั้งใจมากๆแล้วก็เต็มที่กับโปรเจกต์นี้มากจริงๆครับพอได้รับรางวัลเนี่ยก็เหมือนเป็นเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะมีกำลังใจมากขึ้นครับ
มีกำลังใจให้ทำงานต่อไปอะไรเงี้ยเนาะสำหรับงานที่เราทำงานกันมาหนักเนาะได้รางวัล่มาก็เหมือนแบบเฮ้ยแบบช่วยทำให้รู้สึกหายเหนื่อยอะไรอย่างนี้
ครับผมใช่ครับ ใช หายเหนื่อยเหนื่อยครับผม
โอเคก็ทีนี้มาพูดถึงเพลงล่าสุดกันบ้างดีกว่านะครับกับเพลงเริ่มใหม่
อืม เริ่มใหม่ครับ
เพลงนี้พูดถึงอะไรบ้างครับวิน
เพลงนี้เนี่ยก็คือจะเป็นเพลงที่เหมือนขอโอกาสขอโอกาสเพื่อนขอโอกาสแฟนอะไรอย่างเงี้ยครับที่เราเคยทำผิดพลาดไปเราเคยละเลยเขาไปไงครับแล้วขอโอกาสเขาอีกหนึ่งครั้งครับก็เลยเป็นชื่อเพลงว่าเริ่มใหม่
ครับ อืมเหมือนขอแก้ตัวอีกครั้งหนึ่งเริ่มใหม่อีกทีหนึ่ง
ใช่ใช่ครับ
โอเคครับแล้วก็เพลงนี้เนาะถือเป็นเพลงซิงเกิลแรกในฐานะศิลปินแบบเต็มตัวของวินเลยที่ไม่ใช่เพลงซีรีส์เนาะ
ใช่ครับ
เป็นยังไงบ้างรู้สึกยังไงบ้างตื่นเต้นแค่ไหน
โอ้โหตื่นเต้นมากเลยครับ คือปกติอย่างที่อย่างที่บอกเนาะก็คือจะเป็นแบบเอ่อเพลงประกอบซีรีส์หมดเลย แต่ว่าพอเนี้ยมันเป็นเพลงซิงเกิลแรกซิงเกิลเดี่ยวของผมด้วยครับผมก็ตื่นเต้นมากๆ
ครับ
เพราะว่าจริงๆ คือเรามีโอกาสที่จะได้เข้าไปทำในทุก process ของเพลงเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของดนตรีเนื้อเพลงอะไรเงี้ยครับ แล้วก็เอ่อเป็นแนวแนวของดนตรีเป็นแนวไหนอะไรเงี้ยครับ
ครับแล้วก็พี่อ่ะอ่าส่วนตัวรู้จักกันวงมีนอยู่แล้วแล้วก็เห็นเขาแชร์แล้วเขาก็ชมน้องวินเยอะแยะมากมายเลยหุยแบบตั้งใจทำงานมากๆแล้วก็อยากรู้ว่าเป็นยังไงมายังไงถึงแบบได้กันมาเป็นโปรดิวเซอร์ให้ครับ
อ่า ครับ อ่า คือด้วยความที่ผมเคยร่วมงานกับพี่กันอยู่แล้วครับแล้วคือเหมือนทางทางค่ายก็เหมือนมองเห็นว่าโอเคนะเคยร่วมงานกันอยู่แล้วน่าจะทำงานด้วยกันได้แบบคล่องตัวแล้วก็ง่ายน่าจะเข้าใจกันง่ายนะครับก็เลยเป็นพี่กัน
อืม ครับ อืมแล้วเป็นยังไงบ้างครับทำงานกับกันสนุกไหม
โอ้สนุกสนุกดีครับคือเขาก็คือเขา get เร็วมากว่าแบบผมอยากได้อะไรอย่างเงี้ยบางอย่างอย่างบางอย่างเนี่ยผมแบบขอแก้เป็นแบบนี้บางทีแบบภาษาเพลงผมก็ไม่ได้เก่งมากอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าเขาแบบก็เข้าใจผมแล้วก็แก้แบบตามที่ผมบอกอะไรครับ
ใช่แต่เห็นกันเขาชมนะว่าน้องวินแบบตั้งใจมากแล้วก็ทุกขั้นตอนเลยแบบอันไหนไม่โอเคอะไรเงี้ยก็คือแบบว่าเริ่มใหม่หมดเลยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ด้วยด้วยความที่เหมือนเป็นแบบเพลงแรกแล้วเราก็ไม่เคยไม่เคยทำเกี่ยวกับด้านเพลงมาก่อนเลยครับเราก็เลยแบบพอมีโอกาสปุ๊บเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากจะทำเพลงเป็นแนวที่แบบเราชอบจริงๆครับผม
ครับ แล้วก็ทำให้มันดีที่สุดเนอะจุดไหนที่เราติดก็คือแบบเฮ้ย
ใช
ขอแก้ใหม่ให้มันให้มันออกมาถูกใจให้มากที่สุดอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ
่ใช่ก็เลยแบบ ใช่ก็อาจจะเรื่องมากนิดนึง
โอ้ยไม่เป็นไรเลยเข้าใจแล้วมันถือว่าเป็นการเราต้องทำให้มันแบบออกมาดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ยครับเอ่อแล้วเพลงนี้มีความยากง่ายต่างจากเพลงก่อนๆที่ที่เคยร้องมาอย่างไรบ้างครับ
<laughs> ครับผม เพลงนี้เนี่ยก็คือจะมีมีความเล่นของเสียงเล่นของโน้ตมากขึ้นครับ อย่างเพลงโทษครับ
ไม่เป็นไร มียาอมให้น้องไหม
อย่างเพลงอย่างเพลงนะครับอย่างเพลงอย่างเพลงก่อนหน้านี้ก็จะแบบว่าโน้ตไม่ได้ยากมาก
จิบน้ำได้นะครับ
เพลงนี้ก็จะมีโน้ตที่สูงขึ้นโน้ตที่ต่ำลงอะไรอย่างเงี้ยครับเป็นมี
ครับ
dynamic มากขึ้นครับผม
โอเค ได้เลยแล้วก็เอ่อประเดิมโชว์สดที่แรกด้วยเวทีใหญ่เลยอย่าง Big Mountain ใช่ไหมครับ
ใช่
พี่เห็นรูปอยู่
ใช่ครับ
เป็นยังไงบ้างตื่นเต้นขนาดไหน
ใช่ โอ้ตื่นเต้นมากคือตอนแรกเราก็คิดว่าเออเดี๋ยวเราน่าจะเก็บเอาไว้ไปที่คอนเสิร์ตเลยเพราะว่าเราจะมีคอนเสิร์ตปลายปีนี้ครับผมแต่ว่าเราก็รู้สึกว่าเราเห่อ
อ๋อ อดไม่ไหวเนาะเอามาเอามาไว้เอามาไว้เอามาไว้งานนี้ก่อนเลยละกัน
<laughs> เราเห่อเพลงใหม่อ่ะเออ เราเราก็ใช่ก็เลยเอามาร้องก่อนเลยครับแต่ว่าก็ออกมาได้ด้วยดีครับแฟนๆก็ช่วยกันร้องครับ
โอเค ก็คือถือว่าเอาเพลงนี้มาประเดิมครั้งแรกที่ Big Mountain เลย แล้วก็เป็นการขึ้นเวที
ใช่
Big Mountain ครั้งแรกด้วยใช่ไหมครับ
เป็นครั้งที่สองแล้วครับของ Big Big Mountain ใช่ครับ
อ๋อครั้งที่สอง แต่ว่าได้เอาเพลงนี้มาโชว์ครั้งแรกเลยเนาะ
ใช่โชว์ครั้งแรกเลยเพลงนี้ตื่นเต้นตื่นเต้นมากครับผม
ตื่นเต้นไหม
คือตอนแรกเราก็แอบกังวลเหมือนกันว่าเอ๊ะแฟนๆจะร้องได้กันหรือยังนะอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าพอถึงหน้างานก็โอเคมีคนร้องได้ครับผม
โอ้ยเขาลองได้อยู่แล้วแหละ โอเค ตอนนี้ไลฟ์คนเข้ามาดูเยอะไหมพี่ปุ้ม เยอะแล้วใช่ไหมเราอ่านคอมเมนต์กันนิดนึงวะ
ได้เลยครับ
โอ้ยอ่านคอมเมนต์กันสักเล็กน้อยนะครับ มีคนบอกว่าเอ่อ Metawin I love you แล้วก็มี
เออขอบคุณครับ
hashtag support มาเรื่อยๆเลยนะครับ แล้วก็เอ่อ very good song I love it มีคนบอกมานะครับแล้วก็
อ๋อขอบคุณครับ
very handsome Metawin อันนี้นะเออ
<laughs>
ก็จะมีคนส่งข้อความมาเยอะมากๆเลยนะครับ มีเด็กเห่อเพลงใหม่ด้วยสุดยอดเลยน้องวินเท่มาก The song is so relatable นะครับ มีคนบอกมานะครับก็นี่แหละ
อื ม
โอเค handsome น้องวินนะ ประมาณนี้นะครับ คอมเมนต์เยอะแยะมากมายเลยวันนี้
ครับ
อย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามาเรื่อยๆ ส่งดาวกันเข้ามาได้ด้วยเนาะ โอเคครับ ทีนี้มาพูดถึงมิวสิกวิดีโอกันบ้างดีกว่าครับ ใน เอ็ม วี เนี่ยเล่าถึงอะไรยังไงบ้างครับ
ใน เอ็ม วี เนี่ยก็คือจะเล่าเล่าถึงว่าผมเนี่ยกำลังขึ้นลิฟต์เพื่อจะไปง้อแฟนใช่ไหมครับ แล้วก็มีวินอีกคนนึงโผล่มาระหว่างที่เราขึ้นลิฟต์เนี่ยให้เราหลุดออกไปในโลกโลกหนึ่งเพื่อที่จะไปเห็นสิ่งที่เราเคยทำผิดพลาดไป แล้วก็ทำให้เรารู้ว่าเราจะต้องแก้ไขตรงนั้นยังไงครับผม ซึ่งตัว เอ็ม วี เนี่ยผมก็ไม่ได้อยากจะทำให้มันเป็นแบบเรื่องราวมากเป็นแบบดราม่าขนาดนั้นอยากทำให้มันผสมกับความแฟนตาซีมีความแฟชั่นเข้ามาครับก็อยากรู้สึกว่าอยากทำให้มันแตกต่างหน่อย
แต่ออกมาโอเค happy ใช่ไหมครับ
ๆโอเคครับ happy ครับ
<laughs> โอเคแล้วต่อจากนี้จะมีผลงานอะไรให้เราติดตามกันบ้างครับน้องวิน
ต่อจากนี้นะครับก็อย่างล่าสุดเนี่ยก็จะมีเอ่อเป็น Bright Win Side by Side Concert ครับผมก็จะเป็นคอนเสิร์ตคู่ครั้งแรกเลยครับที่ Impact วันที่ ยี่สิบสี่ นี้นะครับผมแล้วก็เอ่อมีซีรีส์ใหม่
ว้าว
สอง เรื่องนะครับปีหน้าครับผม
โอเคครับ ทีนี้ถามนิดนึงในฐานะที่เราเอ่อเริ่มมาจากการ
Okay.
acting เนาะแล้วตอนนี้ก็คือได้มาร้องเพลงแล้ว
ครับ
อยากรู้ว่ารู้สึกความยากง่ายของสองอย่างเนี้ยที่ที่ที่วินรู้สึกเองอะแล้วรู้สึกไหมว่าแบบเฮ้ยเรา
ครับ
เอ่อชอบอะไรมากกว่ากันอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมจริงๆผมชอบทั้งสองแบบเลยเนาะคืออย่างอย่างใน part ของนักแสดงเนี่ยมันเป็นการสวมบทบาทของคนใดคนหนึ่ง character ใด character หนึ่งที่เราจะต้องไปเป็นเขาอย่างเงี้ยครับแต่ว่าใน
ครับ
part ของศิลปินนักร้องเนี่ยผมมองว่ามันเป็นเป็นตัวเองได้มากกว่ามันคือมันสามารถเป็นตัวเองได้เลยเพลงเราชอบแบบไหนเราอยากทำแบบไหนคือเราสามารถ
อืม
create ออกมาได้เลย
มันมีอิสระได้มากกว่าแล้วในการในการทำเพลงโอเคทีนี้เอ่อเคยคิดไว้บ้างไหมครับว่าจุดสูงสุดในวงการบันเทิงของวินน่ะคืออะไรยังไงบ้าง
ครับผม ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ เอ่อจุดสูงสุดเหรอครับฮอลลีวูดไหม
เอ้ยไปได้แน่นอน
ไม่จริงๆเราเราคิดว่าเราอยากจะอยากจะทำให้ประเทศไทยมีชื่อเสียงแหละอยากจะให้วงการ entertainment ของไทยไปไปถึงระดับโลกได้ไปถึงต่างประเทศให้มีแฟนๆชาวต่างประเทศแบบชื่นชอบวงการบันเทิงของไทยครับอืมนั่นน่าจะเป็นแบบจุดหนึ่งที่แบบเรารู้สึกโหยิ่งใหญ่มากๆนะครับ
แต่ตอนนี้มันก็เริ่มไปเรื่อยๆนะเพราะเราเห็นแฟนๆซีรีส์ก็คือมาจากเป็นเป็น international fan base เยอะเหมือนกันที่ที่เห็นมาตัวเราเองก็ดูนะดูตั้งแต่ซีรีส์ใช่มีเสื้อด้วยนะ
ใช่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 ครับ จริงเหรอ โอ้
แล้วสั่งสั่งซื้อมาแล้วเขาว่าเฮ้ยให้น้องเซ็นให้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยตลกมากคือรู้จักกับพี่ๆทาง จี เอ็มที
อ่า
วี ไงเราก็เลยแบบเออบอกให้เขาจัดการให้นะโอเคเอ่ออยากบอกอะไรแฟนๆที่คอยติดตามน้องวินอยู่บ้างครับตอนนี้
ครับก็อยากจะขอบคุณแฟนๆทุกคนนะครับที่คอยติดตามวินนะครับตั้งแต่เริ่มเลยหรือว่าเพิ่งเข้ามาติดตามก็ตามนะครับก็อยากจะให้ติดตามกันต่อไปนะครับแล้วก็รับรองว่าจะมีผลงานออกมาให้แฟนๆได้รับชมรับฟังเรื่อยๆแน่นอนครับ
โอเคทีนี้มาถามเป็นคำถามที่เกี่ยวข้องกับช่วงที่พี่จัดบ้างแล้วกันจริงๆแล้วช่วงของพี่เนี่ยเป็นช่วงช่วงซารังเฮเคป๊อปนะครับเราก็จะเปิดเพลงเพลง
ครับ ครับ
T-pop แล้วก็เพลง K-pop ด้วยทีนี้ก็เลยอยากเป็นคำถามแบบเอ้ยอยากรู้ว่าน้องวินมีศิลปิน
อ่า
K-pop คนไหนที่แบบชื่นชอบบ้างหรือบ้างหรือเปล่าแล้วก็มีซีรีส์เกาหลีเรื่องไหนที่แบบตอนนี้ติดอยู่บ้างไหมอะไรเงี้ยครับ
อ่า ศิลปินเหรอครับเอ่อแบ็คพิง <laughs> ฉีกเลยก็ชอบเจนนี่ครับ
แบล็คพิงโอเค ครับเจนนี่
ชอบเจนนี่แบ็คพิงครับ
ไปดูคอนเสิร์ตไหมจะไปดูคอนเสิร์ตไหม
ต้องไปครับต้องไปต้องไป้
เย แน่นอนแน่นอนเออเป็นบลิงเป็นบลิงเนาะ
ต้องไปต้องไปเออเป็นบิงครับ
โอเคแล้วมีซีรีส์เรื่องไหนไหมครับที่ตอนนี้แบบว่า
ซีรีส์เหรอครับเอ่อจริงๆมีหลายเรื่องเลยครับ
ครับ
แล้วก็แต่ว่าเป็นซีรีส์เก่าหน่อยแล้วกันเลขาคิมแล้วกันที่ที่ที่ตอนนั้นดูแล้วรู้สึกว่าเราเราชอบแล้วชอบ
อืม
mood and tone ของซีรีส์ที่มันไม่ได้เครียดมาก แล้วก็ไปเรื่อยๆดูแล้วก็สบายผ่อนคลายดีครับ
โอเคแล้วก็ล่าสุดก็ไปงานโอเมก้าด้วยเนาะที่ได้เจอฮันโซ่ฮีรู้สึกยังไงบ้างครับ
ใช ใช่ครับ โอ้ยดีใจมากๆเลยครับ แล้วก็ตัวจริงก็สวยมากๆครับผมสวยมากสวยมากครับ
สวยเนาะ ออร่ามากเลยนะตอนนี้ใช
พี่ต้นก็ไปใช่
พี่ก็ไปเหมือนกันแต่ตอนนั้นแบบว่าไม่ได้เข้าไป
่ครับผมอืม
say hi น้องวินเพราะว่าคนเยอะมาก
อ่าใช่คนเยอะครับ
คนเยอะจริงๆแต่ว่าสนุกสนุกถือว่าเป็นงานที่เออเราก็ได้ใกล้ชิดเขามากเลยเนาะแบบ
อ่าจริงๆครับ
แล้วยิ่งอย่างน้องคือแบบถ่ายรูปด้วยกันบนเวทีเลยอย่างเงี้ยเลยเพราะว่าเห็นว่าโหแบบน่ารักมากๆทีนี้มีศิลปินคนไหนที่เราอยากร่วมงานด้วยไหมครับในในในศิลปิน
ครับ เออครับ
K-pop อะไรเงี้ยถ้าสมมติว่าเฮ้ยมีเป็นไปได้อะไรอย่างเงี้ย
เคป๊อปเหรอครับเจนนี่ครับ
เจนนี่
ครับผม
เจนนี่ all the way นะยังไงก็เจนนี่เจนนี่เจนนี่เท่านั้น
เออพยายามส่งแบบสารไปถึงเขานะไม่ถึงสักทีเลย
เอ็นดูอ่ะ พี่ว่าเดี๋ยวมันจะต้องถึงเร็วๆนี้แหละ เพราะว่าเราตอกย้ำกันขนาดนี้เนาะ
ครับผม
โอเค โอเค ฝากผลงานได้เลยครับวินอีกหนึ่งรอบให้กับแฟนๆ Mellow Pop เลยครับ
ได้เลยครับ ได้เลยครับ ก็ฝากเอ่อเพลงเริ่มใหม่ด้วยนะครับ One More Chance นะครับผมก็อยากให้ทุกคนไปฟังกันนะครับ ใครที่ฟังแล้วก็ฟังได้อีกนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ฟังก็สามารถไปหาฟังได้เลยนะครับ
ได้เลยครับ ขอเสียงปรบมือให้น้องวินอีกหนึ่งครั้ง ขอบคุณมาก ๆ เลยนะครับวันนี้ที่มาฝากเพลงเริ่มใหม่กับเราด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ
แล้วก็เดี๋ยวทาง Mellow ของเราจะเปิดให้เรื่อย ๆ เลยนะครับ วันนี้ขอบคุณน้องวินมาก
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับพี่ต้น
ๆ เลยครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
사랑해 K-pop.